ทางในศาลาก็เต็มหมดแล้วครับ เต็มเบิด เต็มครับทั้งหน้าเลย นี่คืองานบุญห่อข้าวประดับดินบ้านคำบิดคำปูตาผู้คนก็มากันหลายครับจนล้นศาลาครับนี่ครับ บ่มีที่นั่งครับในศาลาเต็มเบิดแล้วล้นออกมาทางนอกนี่ครับในเบื้องบรรยากาศทางนอก นี่ครับ หลายขนาด <laughs> มีแต่ผู้จบๆงามๆเด้อมื้อนี้นี่นี่นี่แต่ละคน มีแต่คนสวยๆมื้อนี้มื้อบุญห่อข้าวประดับดินครับของบ้านคำบิดล้นศาลาออกมาทางนี้ครับนี่ครับ เต็มไปเบิดเลยนี่เสือเหลืองๆนี่เพิ่นนบท่าแล้วยคู่วันในเทศก็ได้เก็บภาพบรรยากาศงานบุญห่อข้าวประดับดินของบ้านคำบิดคำปูตาบ้านน้อยขุนไก่นะครับสามหมู่บ้านนี่คือศาลาวัดบ้านคำบิดคำปูตานะครับ บุญห่อข้าวประดับดิน คึกคักครับปีนี้ อีกสิบห้ามื้อกับบุญข้าวสากกับสิคึกคักคือกันนี่แหละครับ สิได้เห็นบรรยากาศทั้งที่ละมีโรงทานมาตั้งแบบนี้แหละครับเก็บภาพบรรยากาศให้ครับพ่อพี่น้องเขาได้เบิ่งกัน เก็บภาพบรรยากาศนะครับนี่คือบุญห่อข้าวประดับดินของบ้านคำบิด ตำบลคำบออำเภอวาริชภูมิเฮา นี่ครับบรรยากาศผู้คนมา มีแต่ภูมิงาม <laughs> นี่ครับ ผู้คนมากันหลากหลายนะครับ นี่คืองานบุญห่อข้าวประดับดินบ้านคำบิดคำปูตาผู้คนก็มากันหลายครับจนล้นศาลาครับนี่ครับ บ่มีที่นั่งครับในศาลาเต็มเบิดแล้วล้นออกมาทางนอกนี่ครับในเบื้องบรรยากาศทางนอก นี่ครับ หลายขนาด <laughs> มีแต่ผู้จบๆงามๆเด้อมื้อนี้นี่นี่นี่แต่ละคน มีแต่คนสวยๆมื้อนี้มื้อบุญห่อข้าวประดับดินครับของบ้านคำบิด ตำบลคำบออำเภอวาริชภูมิเฮาล้นศาลาออกมาทางนี้ครับนี่ครับเต็มไปเบิดเลยนี่เสือเหลืองๆนี่เพิ่นนบท่าแล้วยคู่วันในเทศก็ได้ <laughs> อ่าไหนเบิ่งบรรยากาศผู้คนมาทำบุญนะครับมื้อนี้ นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศงานบุญห่อข้าวประดับดินของบ้านคำบิดคำปูตาบ้านน้อยขุนไก่นะครับสามหมู่บ้าน เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ครับ หล่นศาลาออกมาเลยนี่ครับ ทางในศาลาเต็มแล้วครับเต็มแล้วทางในศาลา นี่ครับ เบิ่งทางนอก บรรยากาศทางนอก นี่ครับ ประมาณนี้ครับผู้คนมากันหลายครับเป็นสามหมู่บ้านครับ บ้านคำบิดคำปูตาบ้านน้อยขุนไก่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งโรงทานทางนอกนะครับมันมีโรงทาน เอาชมบรรยากาศโรงทานทั้งนี้เด้อบ้านนี่แม่ค้าครับโอ้ยแม่ค้าผมว่า <laughs> แม่ครัวแม่ครัว แม่ครัวมีแต่ผู้จบจบงามๆเด้อโรงทานบ้านคำบิด นี่ อ๋อกับบ่จบบ่งามบ่ได้เด้อว่าซั่นอันแม่ครัวว่า เพิ่นสิบ่ให้ทายว่าซั่นคำบ่ว่างาม นี่ครับผู้ใดมาก็มาสามารถมาได้โรงทานหยังก่อนนี่ตำบักหุ่งบ่หรือหยัง
กระเพาะปลาตำบักหุ่ง
กระเพาะปลาตำบักหุ่งโอ้
ตำลาวตำแซนด์วิชก็มี
บ่เป็นตาแซ่บแท้ ได้กินได้แล้วบ่นี่
ได้แล้ว
บ่ กินได้แล้วอยากซิมเบิ่งนี่แล้วเป็นแซ่บบ่ นี่ครับ ว้ายไปซิมหอดแม่ครัวก็แห้งคักละเว้ย <laughs> อ่านี่ครับไปเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศโรงทาน งานบุญห่อข้าวประดับดินบ้านคำบิดนี่ครับศาลาใหญ่ ผู้คนมากันหลายครับนี่ครับรถล่าจอดเต็มไปเบิดเลยนี่ครับ บ่มีคนมองสิจอด <laughs> นี่ครับ เพราะว่าเป็นบ้านคำบิดเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ครับมีอยู่สามหมู่บ้าน มาร่วมกันอยู่วัดเดียวครับ ก็เลยหลาย เอา ให้ได้บุญสุขุสุขคนเด้อแม่ครัวเอ้ยเออมาตั้งโรงทานให้มีแต่โชคเด้อ
เช่นกันเช่นกันโชคเช่นกันนะคะ
เออ ให้มีแต่โชคให้มีแต่โชคโชคกันหมาน <laughs> อ่าอ่านี่แหละ
โชคโชคมันมันจ้า
เอาให้เบิ่งบรรยากาศทั้งนี้เด้อ บรรยากาศทั้งแม่ครัวทั้งนี้นี่ครับ แม่ครัว มีแต่ผู้จุดจงงามๆแม่ครัวก็ได้นี่ครับเตรียมเสบียงอาหารที่สิ เลี้ยงพระนี่ครับวัน เมื่อบุญห่อข้าวประดับดินของบ้านคำบิดนะครับคำปูตาน้อยขุนไก่สามหมู่บ้านครับร่วมกันนี่ครับ ล้นโต๊ะลงมาอยู่ทั้งพี่ก็มีเด้อพี่วี่บาบาบอยู่พี่ <laughs> อาหารที่สิเลี้ยงพระนี่นี่ครับ ล้นโต๊ะลงมาอยู่พี่เลย เอาให้เบิ่งบรรยากาศผู้คน มา ทำบุญ นี่ครับ ล้นศาลาออกมาบ่มีที่นั่งในศาลาในศาลาเต็มแล้วครับ ได้เบิ่งบรรยากาศทางในศาลา นี่ครับ ทางในศาลาก็เต็มนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง อุปะพยัญชนะ
ครับเบิ่งบรรยากาศผู้คนมา
สัมปันนัง
ทางในศาลาก็เต็มเบิดแล้วครับ
สาลีนัง โภชนัง
เต็ม
อุทกังวลัง
เบิด
รุ่นจะถวายอยู่นั่น
พุทธัสสะ
หอกระสากเต็มครับทั้งหน้าเลย
ปูเทมะ
นี่ครับ
ข้าพเจ้า
นี่คือบุญห่อข้าวประดับดินของบ้านคำบิดคำบุตาบ้านน้อยขุนไก่นะครับสามหมู่บ้าน
ขอบูชา ซึ่งโภชนัง แห่งข้าวสาลี
มาร่วมกัน
อันสมบูรณ์แล้วพร้อมทั้งแกงและกับ
เบิ่งบรรยากาศในศาลา คนเต็มบัดครับ
และน้ำอันประเสริฐนี้
ล้นออกไปทางนอก
บูชา นิพพานะ
ครับ
ปัจจโยโหตุ
นี่ครับ จนบ่มีที่ให้นั่งแล้วทั้งในล้นออกมาทางนอก
อิมานิ
เต็มจังพี่
มายังพัน
นี่ครับนี่คือ ภาพงานบุญห่อข้าวประดับดินบ้านคำบิดคำปูตาน้อยขุนไก่ สามหมู่บ้านร่วมกันนี่ครับ ผู้คนมากันหลาย นี่ครับบรรยากาศคึกคักดีครับนี่ครับ มีโรงทานพร้อม
น้ำก็ได้
ทั้งนี้ก็มีโรงทานเด้อเพิ่นมีโรงทานให้ทั้งนี้ก็ได้มาผู้ใด เอ่อมาทำบุญแล้วก็มีโรงทานให้นี่ครับ มาได้มาได้
เอาเอานางบ่สวยโอ้ย
เออสวยบ่สวยก็ยาดอกใจบุญสยางนี่นะครับนะครับผู้มาทำโรงทานนี่ครับอ่าขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับโรงทานเด้อมีของหวานแซ่บๆมาให้ ครับพ่อพี่น้องที่บ้านคำบิดคำบุตาเฮา
บัตรอันนั้นบัตรห่อเก่า
อืม ครับบรรยากาศนะครับ ครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศงานบุญห่อข้าวประดับดินของบ้านคำบิด คำปูตาหน่อยคุณไก่นะครับสามหมู่บ้าน นี่ครับนี่ครับผู้ใหญ่บ้านเดินนั่งตามนั่นนี่นี่ผู้ช่วย อะไรนี่อาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
มาเมื่อใดนอกจากลาว
โอ้มาเด็ดซิดมือแล้วครับนี่ครับอาจารย์บุญยวัฒน์ผมบางดีเพิ่นมาตลอดครับ นี่ครับเพิ่นจะติดตามผมตลอดครับนี่ครับอาจารย์เนี่ยเพิ่นจะ เบิ่งเป็น เอฟ ซี ผมติดตามคลิปผมตลอดเพิ่นก็ได้ขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์ นี่ครับทั้งนี้ เงินสำหรับผู้มาร่วมบริจาคในงานบุญนะครับ ทั้งนี้กับสทนี่กำลังนับเงินอยู่นี่ สวัสดีครับครับสวัสดีครับนี่สทสทเป้าครับบ้านคำบิด นี่ครับ อันนี้ห่อข้าวสากครับบรรยากาศหลายครับสามหมู่บ้านครับเป็นบุญร่วมกัน นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่พระเพิ่นฉันภัตตาหารนะครับ อันนี้ครับเก็บภาพบรรยากาศงานบุญห่อข้าวประดับดิน ให้ครับพ่อพี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับของบ้านคำบิด บ้านคำบิดคำพูตา
กันเด้อ
ได้ยังล่ะ
อันข้าวกล้องกินนั่นกัน
เอาเลยครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับนี่คือ งานบุญห่อข้าวประดับดินบ้านคำบิดที่มีโรงทานมาน้ำเด้อ
เจ้าเลย
นี่มีโรงทานพร้อมนะครับ
โอ้ยค่อยเป็น เอฟ ซี เจ้าเด้อ
โอ้มาเจอ เค เอฟ ซี ครับนี่นะครับ
เจ้าประจำ
เออแล้วเบิ่งประจำเหรอเออขอบคุณหลายๆเด้อ
เป็นเมืองลาวค่อยเบิ่ง
ครับครับ ใส่ละแนวท่าน เบิดแล้วบ่
หมดแล้วค่ะ
โอ้ยว่าสิมาเบิ่งโรงทานเบิดแล้วนี่ครับบรรยากาศ เอาเบิ่งโรงทานทางนี้ครับบ้านนี้ มาทางนี้มาทางนี้ นี่คึกคักครับบรรยากาศ โรงทาน ของบ้านคำบิดอ๋อได้ยังล่ะ
กระเพาะปลา
ว้าวเป็นจะแซ่บเป็นจะแซ่บ อ่านี่ นี่ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศโรงทาน งานบุญหอข้าวประดับดินบ้านคำบิดคำบูตาน้อยขุนไก่นะครับสามหมู่บ้าน นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบิ้ง นี่คือ บรรยากาศโรงทานนะครับ ของบ้านคำบิด
โลกได้ก็ได้
ฮะ นี่ครับ บรรยากาศโรงทานตำบังฮง กระเพาะปลานะครับนี่ครับ งานบุญหอข้าวประดับดินบ้านคำบิด น้อยขุนไก่ครับคำปูตาสามหมู่บ้านนะครับร่วมกันนี่ครับ นี่บรรยากาศคึกคักครับ นะครับ ผู้ใดบ่เคยเห็น ก็อยากให้มานะครับมาเบิ่งมาชมนะครับ บ้านคำบิดเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะครับสามหมู่บ้าน นี่ครับบรรยากาศคึกคักดี นี่ครับได้หยังล่ะนี่
โอ้ยตำฮุงค่ะคุณ
เออแซ่บจะได้ล่ะข่อยซีมบ้างล่ะแซ่บอยู่
หอมอยู่ยังว่าตำฮุง
หอมแซ่บ
ไปถามใหม่ไหม
เอาอีกเอาอีก นี่ครับ ทั้งนี้บรรยากาศแม่ครัวกับบ่ได้อยู่ได้เศร้า นี่ครับ นี่ครับเพิ่นจะได้บุญ เพิ่นจะได้บุญหลายดอกเพราะว่าเพิ่นมาทำโรงทานมื้อนี้ อ่านี่ครับไปเบิ่งบรรยากาศ โรงทานนะครับ อ่าผู้ใดบ่ได้ได้ก็เข้าไป
หาแนวกินมาไว้แล้วบ่เอาไม่ไง
บ่ กินรอดกินก่อนรอด
ให้น่ะกินได้ได้เขา
กินกินแน่แล้ว อ่านี่ครับ ผู้ตำบังฮุงกับว่าได้อยู่ได้เศร้าเลย นี่ครับ นี่คือบรรยากาศโรงทานงานบุญห่อข้าวประดับดินบ้านคำบิดครับพี่ตา อ่าตามตามย้อนกับเส้นน้ำมันจะคัก ตามไม่มีจังหวะ ครับ นี่คือศาลาวัดบ้านคำบิดคำปูตานะครับ บุญนอข้าวประดับดินคึกคักครับปีนี้ อีกสิบห้าเมื่อกับบุญข้าวสากกับคึกคักคือกันนี่แหละครับ สำหรับผู้ใดอยากมา ทำบุญทั้งบ้านคำบิดกับมาได้นะครับเนาะงานบุญห่อข้าวประดับดินแล้วก็ยังห่อข้าวสากแล้วก็ออกพรรษานะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศที่เรามีโรงทานมาตั้งแบบนี้แหละครับ เอา เก็บภาพบรรยากาศให้ครับพ่อพี่น้องเขาได้เบิ่งกัน